พระอาจารย์มีความรู้สึกยังไงที่เราจะได้ไป ร่วมทำงานวิจัยกับอาจารย์ดรมนตาในวันนี้ครับ
รู้สึก ปลาบปลื้มดีอบอุ่น
ครับ
ที่เราจะได้ทำงานร่วมกันในห้องของเรา
ครับ
ครับ นี่ภาพบรรยากาศในการเดินทางนะครับ ก็คณะเราประกอบมาด้วยพระนิสิต9รูปฆราวาส4แล้วก็มีเจ้าหน้าที่1รูปนะครับก็เราจะเดินทางไปมจรวังน้อย เพื่อไปรับดร.มนตาเป็นอาจารย์ประจำวิชานะครับก็ดูภาพบรรยากาศในระหว่างเดินทางก็ยังชิวๆอยู่ครับ ครับ ตอนนี้ เราอยู่หน้าบ้านผู้ใหญ่บ้าน บ้านตึมนะครับเป็นหมู่บ้านที่ว่าเขานับถือตัวตะกรวดเราจะมาดูวิถีชีวิตเขาว่าเป็นยังไง ก่อนอื่นเลยเดี๋ยวเราจะลองไปสอบถามผู้ใหญ่บ้านแต่ตอนนี้มีคณะนิสิตสัมภาษณ์อยู่
ตอนนี้ต้นมะขามใหญ่ไปก่อน
วิทยานิพนธ์เกี่ยวกับหมู่บ้านตะกรวด
นะครับ สิ่งที่เราเห็นที่นี่นะครับก็คือ ศาลปู่ตาก็คือเป็นที่ กราบไหว้บูชาของ ตำบลตรึมนะครับ ในการทำพิธีบูชาตะกรวด ซึ่งพิธีก็ได้เพิ่งผ่านไปเมื่อวานนะครับ แต่เราพลาดโอกาสไปนะครับ มาวันนี้ก็ไม่ได้เห็นการทำพิธีของเขานะครับ ก็เป็นที่น่าเสียดายนะครับ ไม่ได้เก็บภาพบรรยากาศของงาน ในการทำพิธีเขาจะมีวิธีการอะไรบ้างยังไงนะครับ